กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อเนาะเช้านี้ก็มาหาบ่าวเอื้ออีกแล้วพี่น้องเพราะว่าผักกินเฮาเบิดเนาะเพราะเออมี เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้แต่ผู้ใดก็ยังบ่ทันได้กินเบิดดอกพี่น้องทยอยกินเทื่อละน้อยเออเนาะจะได้ก็ขอบใจเบิดสุผู้เออขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ซื้ออันผักให้บ่าวอาจเนาะผักซื้อผักบ่าวเอื้อให้บ่าวอาจเด้อจะได้ก็ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อเนาะอืมกินเทื่อละน้อยเอาพี่น้องเพราะว่าตัดไปหลายก็มันสิกินบ่ทันเน่าเปื่อยเนาะแจกอ่าเอาให้เขาเจ้านำอยู่อืมให้ญาติพี่น้องนำอยู่ก็ยังอยู่หั้นแหละเนาะอืมก็เลยว่าวันนี้มันวันนี้ก็มาเอาอีกจ้าเมื่อวานนี้เอาอีกสองแล้วก็คั่วใส่หมูลงไปสู่ตุ้ยๆกินเมื่อวานนี่แหละอืมแล้วก็เบิดแล้วแล้วก็สิมาเอาใหม่กินเทื่อละน้อย <laughs> กินเทื่อละน้อยจ้าพี่น้องสะออนดอกไม้ดอกซากะปั้นนี่พี่น้องเอออันนี้นะเพิ่นว่าสิเอาไว้เฮ็ดแนวมันแนวพันธุ์สวยงามมากทุกคนเห็นไหมเนาะใหญ่ไปว่าเด้อลูกนะจ๊ะเอาล่ะพี่น้องบ่ว่าหลายใหญ่ห่างเปิดผู้ใหม่คำว่าบ่สิแฮงหลายเนาะไปหาตัดผักว่าเราสิได้ส่ำใดเนาะว่าผักเพิ่นก็เริ่มสิจ่อดอกแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็เลยจะไปตัดผักกันจ้านี่จ้าพี่น้องจ้าต้นใหญ่ๆลำอวบๆจ้าพี่น้องเออกะสิบางแน่แหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นตัดขายนำเนาะเพิ่นตัดขายก็หลายเติบเริ่มบางแล้วจ้าเริ่มบางแล้วล่ะร้านตัวนี้กำลังสิเบิดพี่น้องยังเหลือมาซองมาแซงมาลองมาแลงมับเนาะอืม <laughs> ตัวนี้ก็กำลังจะหมดเหมือนกันจ้าเริ่มบางแล้วแต่ว่าซุมนี้กับพี่น้องพวกลำใหญ่ๆยอดกับยอดเขียวๆอวบๆนะจ๊ะทุกคนเนาะอืมคันสีคืออันเทียบใส่หมูก็คือสิหมูแม่มันหมูแม่มานเนาะพี่น้องลำนี่นะงามแฮงจ้าลำนี่งามแฮงทุกคนสวยมากสวยมากแปลงผักสุเพิ่นเนาะอันนี้ก็ผักตัวนี้กำลังสิห่อหัวจ้ะพี่น้องกำลังจะห่อหัวจ้าเนี่ยว่าสิอยากกัน เอาไปกินอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้พอกินเทื่อเนาะบ่ทันได้ห่อหัวให้มันห่อหัว กรอบกรอบซะก่อนพี่น้องจั่งสิเอาไปพันข้าวปุ้นกิน แกล้มกับปลาขี้เหื้อนอยู่หนองบาดพี่น้องอืม นะจ๊ะเนี่ยโอ้ย โคตรว่างามทุกคน ตัวนี้กำลังขึ้นใหม่จ้า กำลังขึ้นใหม่เออ ใกล้ใกล้สิพอตัดแล้วอีก สามสี่ มื้อก็คือทรงสิพอตัดแล้วตัวนี้ก็ได้ เนาะ แปลงผักนะจ๊ะสวยๆ มาพี่น้องสิพาทัวร์จ้า จะพาทัวร์อันนี้คือแปลงหมากอึของสุเพิ่นเนาะ พาทัวร์ไปเบิ่งหมากถั่วดินเนาะ แปลงหมากถั่วดินหมากถั่วลิสงหนึ่งไร่หนึ่งไร่นาบ่แม่นหนึ่งไร่ดอก ก็งามก็หยังเด้อพี่น้องเด้อพู้น เป็นแถวเอียดเลียดปู๊ยพี่น้องเอ้ย เนาะ โพดว่าปลูกอิหยังก็เป็นพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะคือปลูกเป็นแท้ของเพิ่นน่ะปลูกบัดใดแล้วตายมับตายมับ อืม บ่ตายก็งัวกิน ของเพิ่นนั่น เบิดแนวหนึ่งแล้วแนวสองได้พี่น้องคันของเราปลูกนั่น ของเขานะเบิ่งแต่หัวน่ะเบิ่งแหน่กว่า แอมผาสแลนแตนอะไรยังไงเรียบร้อย เออของเราน่ะน้ำไม่ติ้ว งัวก็หม่นคลาคลาเข้าไป กินเบิด คันของเราดอกว่า พู้ของเขานะพู้นพี่น้อง หมากถั่วดินหมากถั่วลิสงเนาะ ใกล้สิได้เก็บอีกแล้วแหละเบิ่งทรงนี่กำลังเริ่มเป็นดอกพี่น้อง กำลังจ่อดอกนะจ๊ะทุกคนเนาะ กำลังสิขึ้นดอกเดี๋ยวนี้ซุเพิ่นก็สิเอาอันขี้ดินโปกเหงามันให้มันนั่น เกินน่ะนะ ให้มัน อ่า แตกเออจะแม่นเว้ายากเนาะพี่น้องมันเป็นแนวใดคือว่าสวยแล้วก็ได้สิเว้ายากลิ้นพันกันอยู่บ่หรือแนวใด ตอนนี้คือรูมทัวร์ก่อนนะจ๊ะก่อนที่เจ้าของเพิ่นสิตัดนะจ๊ะ ซุเพิ่นกำลังกินข้าวพี่น้องมาถึงจังหวะก็ได้กินนะซุเพิ่นสองสามคำอีกเลยนะจ๊ะ กินข้าวอืม มาพี่น้องไปหาตัดบ่ว่าหลายใหญ่ห่าง ฝากเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตาม พวกเราสิไปกินของสูงจ้าอาหารของสูงจ้าวันนี้เออ มันคืออะไรนะจ๊ะทุกคนรอติดตามด้วยนะว่าอาหารสูง เออ อาหารสูงมันจะคืออะไรนะจ๊ะรอติดตาม ตอนนี้ก็คือมาเอาผักซะก่อนพี่น้อง มาเอาผักซะก่อนเมื่อไว้กินมื้อแลงเนาะเออ ให้เบิ่งอีกบาทหนึ่งพี่น้องงามแฮง พว สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะทุกคนปุ๊ สะอ่อนเด้บ้านเมืองเอ๋ย ผู้
ยังมีข้างมักเล่นอยู่
ยังให้ข้ามมักเล่นอีกอยู่บ่ อ่ะต้นสวยๆลำอวบๆหวานๆ นะ อืม ตัวนี้ก็ข้างมักเล่นพี่น้องกำลังออกดอกจ้อดอกเออ มาพี่น้องเริ่มเก็บแล้วจ้าเริ่มเก็บแล้วจ้า อืม เอาโหดจ้า
พักก่อนสวยทุกคน
หดผักตอนสวยๆจ้าบ่ทันได้อันเที่ยงเลยพี่น้องแหกสิลงคลิปแต่คือส่งสิลงได้ลงเที่ยงพู้นแหละ เนื่องจากว่าสัญญาณของเฮานั่นแหละพี่น้องเออลงน้ำกายากแต่สัญญาณเนาะ หดก่อนเก็บพี่น้อง
ตะกอนเนาะ รถตะกอนเนาะจะเก็บเนาะ
อืม หดซะก่อนนะจ๊ะก่อนเก็บมันจะได้ไม่เหี่ยว นะจ๊ะ เนี่ยพูดพี่น้องเอ้ย สวยงามเขียวอุ้มทุ่มอิ่มทิมอยู่จ้า แต่ว่าเมื่อวานนี้ฮดแล้วแม่นบ่เฮ้ย
โคตรแล้วเมื่อวาน
ฮดฮดตอนซุเพิ่นฮดตอนแลงจ้าตอนเช้านี่
แต่ว่าเขาเก็บมาต้องโฮสต่อมันจะบ่เหี่ยว
ตอนเช้าเพิ่นบ่ได้ฮดเนาะแต่ว่าได้ฮดถ้าสิเก็บเพิ่น
เห็นบ่เก็บมาสาวันเมื่อวานเหี่ยว
อืม ถ้าสิเก็บก็คือ
ตัดแล้ว
หดก่อนจ้ามันจะได้ไม่เหี่ยวเนาะ ให้เพิ่นหดก่อนพี่น้องจะไปเก็บนำกัน ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวอาจได้เด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งได้ก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์กันเข้ามาได้พี่น้องอืมพร้อมตอบทุกๆคนเด้อ เก็บผักเสร็จแล้วก็จะไปกินอาหารสูงกันวันนี้นะจ๊ะ อาหารสูงคืออะไรรอติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ว่าอาหารสูงของเรามันเป็นหน้าตาจั่งใดเนาะเออ เป็นโตงัวบ่หรือโตควายหรือว่าโตช้าง หรือว่าแนวใดนะจ๊ะรอติดตามด้วยนะ ว่ามันคืออะไร
รถจกมาจกน้องเมื่อคืนนี่
รถจกบ่เฮ้ยเป็นอะไรรถจกขนาดอยากตายบ่เฮ้ย
อืม ก็บ่เฮ้ยธรรมดาอยู่แหละ
อืม ธรรมดาบ่มันเริ่มในบ่เฮ้ย
โลกเป็นมุนแล้ว
อืม
อดกันเด้อจักหน่อยเฮ้ย
อืมเอาโฮดเฮ้ย
อันตัดใบมันออกแล้วยามันบ่ซุ่มยามันแห้วตาย
อืม ใบแล้วก็หน้าโพด
เออเนาะ
เออเนาะ ปิวใส่ไอ้โคบๆเนาะ
เต็มหน้าเลยเนาะ
เออ เออ
เออ
เออ
มักเล่นก็อยากทายด้วยพี่น้อง
มักเล่นกำลังออกพี่น้องแซ่เบิ่ง
ถุงละเศร้าถุงละเศร้า
ท้องละเศร้าบ่เฮ้ยอ๋อคือจะมาเหมือนบางแสงขอโทษแล้วขออภัยพี่น้อง นี่จ้ามักเล่นเพิ่นกำลังออกจ้า
กำลังเฮ็ดข้างบ่แล้วดอก
มักเล่นมักใหม่ของเพิ่นเนาะ
บ่แล้ว
เฮ็ดข้างใส่อย่างดีเลยนะจ๊ะพวน
มักเล่นนี่เฮ็ดอันมักเล่นนี่เฮ็ดถุงละสิบหรือถุงละเศร้าเฮ้ย
บ่รู้น้ำโตเด้อเฮ้ย ให้การเป็นผู้บริโภคนะให้การสิมาเก็บกินอยากก็ได้ แนวนั้นได้ <laughs>
นะ
อืม
บางเล่นจะให้ตรงละสิบแล้วตรงละสาวมากละห้าบาท
เอออื
โดดโดดโดด
ม เป็นตารวยเนาะเฮ้ย
จะรวยเหรอ
เป็นตารวยอีหล
เนี่ย
ี
เนี่ยไอ้เด้ปลูกลงดินแล้วก็เคี้ยวเลย
อืม ให้เพิ่นหดก่อนพี่น้อง รอสักครู่ แล้วก็มาตัดผักกันนะจ๊ะทุกคนเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องเลย พวน งามดีพี่น้องเอ้ย
เนี่ยมาห้องนี้แล้วไปตามนี่อาร์ต
มาหุ่งน้อยนะ
<laughs>
สวยงามมาก ให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เอ้า ให้เบิ่งใกล้ๆ โอ้
แล้วจะอยากเขาหุ้มกันเด้อนั่นแหละมันสิแตกเออ
สวยงาม อืม เอามาตัดนำ จะสิตัดกกใดให้คอยเอากกงามๆใด
ตัวนี้ที่เราเขาเจ้าบุ
เอา จะคือว่านานๆนำ เอากกงามๆคอยนั่น
ดีนี่ต้นขี้เล่นละนี่
อืม
คนกันเอง
คนกันเอง อ่ะแล้วแล้วเฮ้ย ให้ฟรีนะบอ
<laughs>
<laughs>
ลบแล้วเฮอตัวนั้นยังลายกันเนาะ
เออ กันก็ว่ากินหลายเทื่อแล้วเฮ้ยก็สิกินวันเดียวบัดหนึ่งมันก็เบิดแต่ว่า
เมื่อวานนี้สองมัดแมนบอ
อืม เมื่อวานนี่สองมาจังเหลือ
แปด
เออ
เอออีกสีได้ลงบัญชีเป็นยังดอก
เออ ลงบัญชี
เราต้องลงบัญชีไว้นะ
อืม
ขาดทุนหรือเปล่า <laughs> ถ้าขาดทุน
เออ หรือยังไง
ขาดทุนเราก็จะขึ้นราคา
อืม อืม หักเอาเฮ้ยมันจังปวด มันบ่ปวดติเนาะ
บ่ปวดดี
กกแก่ๆน่ะอย่าไปเอาเลยเด้อเฮ้ย ของกันน่ะเอากกอ่อนๆมาเสือบนฮอดสวนฮอดหยังก็ได้เนาะพี่น้อง
เฮ้ย
ถ้าเอาแต่กกขี้เหือนให้ก็บ่ได้เด้อด่าหัวเด้อ
ซ้ำก็เบิ่งคนนั่นล่ะเฮ้ยเนาะ
อืมก็คนงามก็กะก็งามแต่ว่าเฮ้ย อืม
งามน่ะก็งามสุดละเฮ้ยซ้ำนี่แหละ
อืม หากงามคู่กกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย กกได้ก็งามจ้า เอางามแหกเอางามสุดเนาะ
เอางามสุดเอายิงเอาเอาเบิ่งเอาเอา
งามสุดนี่ นี่ ตัวนี้นะงามแฮงพี่น้องเอ้ยกกจำมันกกตาล อืม ลำจำกกตาลจ้า
เอาบ่เฮ้ย
เอาแล้วเออ
เอาบ่
ตัวปฏิเอาตัวได้ให้กัน อืม
มักกินซ้ำนี่บ่
อืม จ่อดอกแล้วเฮ้ย
กินอ่อนๆเนาะ
อืม กินดอกกินหยังแต่ว่าเฮ้ย เอาเอา
กินอ่อนๆก็กินอ่อนๆ
เก็บเฮ้ย ตัวใดว่าเออพอถิ่มก็เอาเก็บใส่ห้องกันก็ได้เฮ้ยบ่เป็นหยัง
ตัดทิ่มเลยบ่
กันกันเสียหมดอันเกือบเป็ด
มันน่ะก็บ่ได้ยัง
อัน บ้านเมืองฮอดว่าเป็ดใหญ่กินเว้ย
เอาอันนี้เองเก็บอันนั้นได้เถอะเฮ้ย
ฮะ
ยังวะแมงเมา
อืม
เอามาให้เป็ดน้อย
เอามือให้เป็ดน้อยบ่เฮ้ย
มาผัดคั่วกิน
มาว่าเป็ดใหญ่กิน อืมกลัวกินมันจ้วยๆลงเข้าปีแข้ง เก็บจ้าเก็บจ้า
แซ่บเอ้ยหัวแมงเม่า
อืม
เคยตัดเข้าตู้ไว้ก่อนบ่
จะเอาเมื่อเลยเฮ้ย
เอา
ก็จะเมื่อเลยให้เขาเฮ็ดกินอยู่เฮือน
เออเมื่อเฮือนเจ้าก้อนยังลงพุ่นบ่
จ้า
ก็สิมาดูแท้ล่ะ
เอาก็คนดูคนมันเนาะก็เมื่อให้เขาเจ้าเฮ็ดกินก่อนแต่ว่าเฮ้ย
จ้า
อืม
มาเบิ่งมาเบิ่งเอาต้นใหญ่ให้มันกัน
เออก็แนวนั้นแต่ว่ากันนี่ก็สินึ่งกิน
มันสิให้ มันสิให้ไว้ตัดให้กูมีแต่ต้นน้อย
เออหายอหลีได้เฮ้ย
สิน้อยที่มันที่โพอีหนึ่งมัน
เอาเมื่อหนึ่งกินจำแจ่วก็แซ่บคือหยังนี่พี่น้องเอ
เอฟ ซี บอ้กว่า
ย เป็นอะไร
มันพอตัดเบิดแล้วโอ้พี่เอ้ยเฮาก็อยากตัดอยู่ดอกมันบ่ทันใหญ่
อืม ดอกกำลังจ่อดอกแต่พอตัดอยู่พี่น้องแต่ว่าบางกกน่ะก็คือบ่ทันได้ออกดอกออกหยังเนาะก็คือแบบซี้นะพี่น้องก็ยังเฮายังสิบ่ตัดเนาะเพราะว่าดอกมันบ่ทันได้บานแบบซี้
ดอกยังไม่บานเลย
ดอกยังไม่บานเราก็ไม่ตัดนะเอาที่ต้นพอตัดก่อนเราค่อยตัดนะจ๊ะทุกคน
มันก็อยากเลยเวลาอยู่เดี๋ยวนี้
เลยเวลาตัดอีกแล้วบ่เฮ้ย
เออ
เออหดอยู่ก็มันบ่เป็นหยังแต่ว่า
บ่ความหมายว่าผักนี่มันเริ่มต้นมันอยากแข็งแน่แล้ว
อืมหดน้ำหลายๆมันจึงอ่อน
คือรอบแรกรอบแรกนะโอ้ยแขนได้อันนี้นะ
เออ บ่แม่นว่านับซะเด้อ
บดเฮ้ยตอนนี้บดหลุด
บ่แม่นว่านับซะเด้อ
บ่ได้นับคือ
อืม
ก็เฮ็ดเป็นกำนี่แหละ
อืม
ฉันจะนับจ้ะ
<laughs> เจ้าสิมาเว้าแนวนั้นเด้อนำอืมพอดีแล้วดิกะกะเมื่อหนึ่งกินกับอาหารของสูงเฮา
อืม
อะอาหารของสูงเนาะ
อยากเลย
ฝากติดตามด้วยนะทุกคนว่าเราจะกินอาหารสูงกัน
ว้าวอีแหละ ว้าวอีแหละ
ยังไงเนาะ
กูว่าบ่ว่าเดี๋ยวนะให้กู
ว่าเออโอ้ลืมอีกแล้วดิ <laughs> สองเทื่อเว้าแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าได้ไปแย่ซ้ำ
เออสองเทื่อเว้าแล้วเมื่อวานนี้ให้แต่ว่าเอื้อว่าเว้าก่อนแล้วแล้วมันจังบ่ได้ว่าสิไปหาเยื้องนกกันยิงนกเมื่อคืนนี้บ่ได้บ่ได้จักโตแล้วมาได้สักอันนกขี้เหือนตัวหนึ่งอยู่ให้นา
นกขี้เหือนอีกแหละ
<laughs> นกขี้เหือนเฮ้ย
พอแล้วปะจะเคย
พอแล้วบ่เฮ้ยฮอดแล้วบ่นับเบิ่งได้เฮ้ยคันเรือก็จังว่าละอัน
ยัง
บ่สิ
นี่มาตัวมันอ่อนฮะนี่
อืม
ตัวอ้วน
ตัวอ้วอีกเลย
จะซีดบ่ตัวนี้นะก็จะหดปุ๋ยบ่
เออขอโทษกูเดี๋ยวเท่า
อืม ไปนับเบิ่งซะก่อนเฮ้ยคันบ่พอจังมาตัดเอาใหม่จะนำพาเรือพาว่าสิไล่เงินกันอีก
ไล่ก็ได้
กันบ่มีเงินมีคำใดก็สิจูงัวแล้วมาให้โต
ดีอยู่คอยก็อยากเลี้ยงอยู่
เนี่ย
อยากเลี้ยงงัวอีกแล้วบ่เฮ้ย
กูอ่างเลยเฮ้ย
<laughs> หมดเป็ดแล้วก็อยากเลี้ยงงัวอีกบ่สโตก็สิอยากเลี้ยงหลายทั้งสโตสิแยกร่างบ่
เราจะเลี้ยงไว้ขึ้นบ้านเรา
อืมยามใดเด
เรียกว่าบ้านไม้
งัวสิบ่ตายปะบ่เฮ้ย
กันจังนั้นแหละ
<laughs>
มันกับปีละลูกปีละลูกแล้วก็สิบโตเนี่ย
<laughs> เออ เออ เนาะ ไปเอาไปนับเบิ่งซะก่อน
ปุ๊บตอนนั้นค่อยว่าบ่แม่นประกาศตอบ
อันนี้นะขอกะว่าอยู่
ใช่ด
มันให้ผักกาดซ้อมนั่นแหละนี่ดอกมันนี่
ี กะชมดอกมันมันอยากอะไรจังน้อย
สิตัดก็ตัดเถย
นั่นน่ะอยากได้ตัวใหญ่ๆนะ กันมาเนี่ย
น้ำน้ำตัวนั้นน่ะ
ตัวใด
ตัวเบา
บ่บ่มันอันนี้เลย
นั่นนั่น
นี่บ่เฮ้ย โอ้ยสวยงามดิพี่น้องเอ้ยสวยงามดิ อือ ผู้ เฮ็ดอุตุยอยู่พี่น้อง อาจำงามเลยได้เฮ้ย
ก็จะจำขากลายเพื่อนเอง
ป้าไปสองคอ
ผู้ นี่ช่องคอผัดใบผัดงามแท้อื้อ
อย่ากินลายอันนี้มันแก่ๆนั่น
เอ้าก็อยากกินอยู่เฮ้ย อือ บ้านเมืองเอ้ยผู้ ปาดว่าแม่นอันกกตานพี่น้อง
มามันมาพอจังใจ
มันถึกแดด
เฮ็ดอุจุยอยู่
มัน ใช้มีดนะ
นี่
มันถึกแดดมันก็เลยเป็นกระเด็ด
มันถึกแดดแล้วต้นมันอยากอันนี้
มันเป็นอะไร
ต้นมันอยาก
มันอยากแข็ง
แข็ง
มันจะกระดานบ่ เขายังว่าอัสแลนน่ะมา มุงจะกระเดะหญ้าตัวนะเฮ้ย
มันไม่ซื้อผักซะแล้ว
อืมไปเฮ้ยขายผัก
พันสองคน
พันสองผู้ตายห่าแล้วเฮ้ยยิงแขวขายผักจังบอดพันสอง <laughs> ขายผักจังบอดพันสอง อยากขายจะอยากขายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ท่านพอกินบ่เนาะเบิ่งสักกันเด้
พอแล้วกูตัวกู
อ
มันเสียงเอาตัวอยู่ในคอ
อืม เนาะ
โลสองสองสามโลได้อยู่
โลละห้าสิบบ่เฮ้ย
ตัวละร้อยจ้ะ
บอกไปเดี๋ยวว่าโลละห้าสิบ
คนกันเอง
อืม คนกันเอง
ร้อย คนกันเองโลละร้อยโอ้ไปอีแล้วล้มคนอ่ะ
เอานับเบิ่งเฮ้ย <laughs> สภาพ
นะเว้ยก่อน
สภาพ
เอามาไว้ซะมันจะจอบขมุน
อืม
มันบ่อยู่ดอก
<laughs> อืม
ที่กำก่อน
อืม ทำมันตีกันนะว่าปีงโลดน้ำจะจะว่าล่ะ
ค่อยเสียงมันออกอยู่มันตัวใหญ่แล้วมันเหียบตัวน้อยอยู่นี่นะ
เออ
มามัดพี่น้องมัดบาดนี้ถ้าสิได้เรื่องสิลุกกับมามัดบาทนี้แหละ
มาสิขายอัน แปดสิบบาทโลดนี่นะ
เออวัสิค่าแปดสิบบาทก็ได้แล้วต้องนับได้
คนกันเองจับหนักเอาโลด
นี่นะเด้ก็สามต้นเฮ้ยก็สี่ต้นนั่นเด้เฮ้ย
เอากระเทสเบอร์มันล่นเนี่ยเพราะเขาได้เป็ดกินแน่
อีกแล้วบอกเฮ้ยตกขึ้นจะแต่กับลายลายเฮ้ย
เด้เฮ้ยก็ให้หาได้
เออแถม
หาได้อีกใส่หาให้โตได้
เพราะคำว่าห
ห้า
เดี๋ยวฮักกระใส่สามต้นสิบบาท
า อื
อื
ม
ม
อยากเอาออกก็เอาออกนะมันก็ไม่ได้ว่าอยู่นั่นนะเขาไม่อยากใส่สีก็เอาก็ใส่เลย
โอ้เบิ่งไงนี่ นี่นี่นี่ ตัวน้ำเป้
อันนี้อันใหญ่
อืม
เบิ่งดู
เพีย
เหี้ย
มันอยู่ร่มแล้วเป็นอย่างนี้แหละเพีย
นี่เฮ้ยหนึ่งนี่
จะต้องล้างดีๆถ้ากินดิบนะ
สองนะ
โอ้บริกินดิบด้วยผักนี่
สาม แล้วตัวละกี่ดิบอ่ะ
เอา
แซ่บเหรอ
ต้องนึ่งต้องต้มต้องลวก
นี่คนกันเองในกับใหญ่ใหญ่สี่ต้นก็เต็มแล้วปุ๊
นะฮะเฮ้ยนะหานะ
อืมเนาะ
เออ กะหา
แต่แต่ว่าหากบปุ๋ยสิบบาทปั๊บ กินเบิดพอดี
กันสิใจน้อยพระเจ้าคือมาดังเฝ้าอยู่บอก
เอ้า กระแนมแต่ว่าเฮ้ย
นี่น่ะเนาะพี่น้องหมูกระใส่หาอายทุกต้นอยู่เด้ล่ะ
อืม
หักกับใส่สี่ต้นบนในงางามเอาไปโปะไปสีเราเมื่ออะไรยังไปขายโต
น่ะ
ถูนพี่น้องมีแต่กกใหญ่ๆจัง
อืม
ลำโตโตรูปโตโตหวานๆและรับประทานอร่อยถูกอกถูกใจ
เอากับปะ เอากับไปลงตลาดก็เอากับปะ
อ่า
เอ๊ะไปเก็บผัก
ฮะ ต้นนี่ก็เบิ่งได้ผู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดผู้นี่
ป๊าด
โอ้
โอ้
ผู้ให้ตั้งเจ็ด
สองสี่ห้าโอ้ยเกินอีหลีนี่ข้าเป็นบ่มัดเจ้าก็ได้เด้อนี่เด้อ
นะ อยากจะได้ไปตัดตืมด้วยนี่นะ
สองสี่ห้านี่
นี่โหเออเออได้คือเออได้อยู่เฮ้ยโอ้เหลือ
ยังสามมัดนี่มันเหลือแล้วนี่
เออ
เจ้านับดิคนที่นับได้ขวดคอยกาเอาเลย
อืม
อ่า
อืม
หก
อยากขายจะอยากขาย
พอดีบ่ต้องมัดบัดนี้เอา
เจ็ดน่ะ
นี่
เออ
ให้ตั้งเจ็ดผู้
โอ้นี่นี่นี่หนึ่งสอง
อืม
อืมพอดีแล้วเมื่อกันเลาะขาย
สามสี่ หกต้นนี่พวกนี้หกต้นนี่
แม่
กำน่ะสิไปผากหัวหน้าไพวันก่อน
เอา
อัน หยังก็
ว่า
ในอำเภอแต่ว่าเฮอทางไทยนะ
จ้า
อืมไปผากในอำเภอซะก่อน
มัดแต่แม่น่ะ
สิบบาทเบิ่งได้พี่น้องสิหาซื้อได้สายพอมัดละร้อยคุณซ้ำนี่นะยังว่าแพงสิบบาทยังว่าแพงนะจ๊ะทุกคน ไปหาในสายสิบบาทซ้ำนี่
อ่า
ห้างกับมัดมันมันอยากได้เจ็ดมัดนี่
เอาเหรอ
แปดตัวนี้นี่
เอาเหรอ
เออเจ็บกว่าเฮ้ย
เอาฉันคิดว่าเหลือ
อ้าวจะมาสิไปผากได้เออคอยสิลุกบ่
มือเออ เออ
คิดว่าเหลือ
เออ
เอาละแม่เจ้าเอาละ
เฮ้ย
เออ
แม่เออ
อยากได้ก็มัดเอาได้
เอา
เอาได้เออ
เออ
เหนื่อยนะ
เออ
ถ้าได้ก็ได้ก็ดึงออก
ทงเก้าได้ยังไงออกมาเถอะ
เออ
ทงเก้าเสื้อพักตัวนี้ว่านี่อย่างอยู่
เออ
ผมเป็นเก้าดอกไส้หรือว่าเท่า
ทงกระทง ทงกระทงเก้า
โทกระทงเก่า
แม่นถงไม้นี่แล้ว เอาใส่แค่ใส่หรือแค่นี้คือทิ้งไว้
ใหญ่ปันที่ยังก็แพ้อยู่บ่ สิบบาทนะพี่น้อง
ป้าเนาะมึงในกู
กำละเช้าก็พอซื้อ
กำละเช้ากับพ่อซื้อพี่น้องมีแต่ก๊กง่ายๆ
ปลูกเพื่อสีได้เด้อเจ้าปลูกเอามาเลยครับเจ้าคั่วบ่ได้มันก็หนังก็เบาอยู่นั่นแหละ
สาววันก็ยังว่าว่าสิกลัวได้บ่มันของง่าย
เอาผักอันนี้โอ้ยเฮ้ย ไปนึงก็เอา
ตัว เธออย่าไปจับมันไปสิรถมาแล้วเพราะว่าไปให้เป็ดคอย เออเฮ้ย เอเล่พี่น้องเออ
นะ คนกันเองเนี่ยนี่นะเออ
คนกันเองได้นี่นา
คนกันเอง
ใส่เอาได้ทงก็ได้
เอา
บ่ไทยไทยทำอะไรตรงกับเรื่องนี้บ่ได้
เพราะว่ามันติดกัน มันเต็งกันจ้า
ถึงมันไป
เอาโอ้ยก็หัน
อามเจ้าจับเจ้าไปเห็นใบมันโลนแม่จะไปไปพา
มันงาน
<laughs>
ถูกแล้วก็มันสามารถหนึ่ง
เอ้ย
โอ้ยลมนะบอส
พอมันซานี่ไปทำง่ายๆนี่เนาะ
ไม่ลมมันละ
เฮ้
โดนแล้ว ที่ดีเลยดีระดับ
ย
ไปมันพักไว้โดนนะ
พี่น้อง โอ้ยจะได้ยินหรือเปล่า
ลมแห้ง ต้องได้เอิ้นใจเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ต้นใหญ่ๆอวบๆนี่พี่น้องเก้าบาทก็ได้อีกเลยเนาะกำมักง่ายเฮ้ย
โอ
ปลูก้
ยนั่นต้นกันเองก็ยังไม่ได้พาไปขายแพงกว่าเป็นพักนะ
ขอสีลมเสร็จก่อน
มีแต่ที่แบบว่าขายต้นไอ้กำละยี่สิบบาทยัง่ได้เลย
นี นี่กำกำง่างทุกคน คันจีขายถือ
สี่ต้นฮะเนาะ
คันจีขายแพงกับแถวบ้านเท่านั้น เขาเจ้าวะ เขาขายแพงหลายครับ
อืม
อืมกินง่ายๆนึง
ปลูกง่ายๆนึงว่าซั่น
เออขายแพงหลายมีเงิน
ได้
เลยขายถูกจ้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผู้เห็นเนี่ยก็ จักสิได้ขายแพงซ้ำได้
สิได้กำไรหรือสิลุเนาะเออ
แต่กระจดไว้อยู่ในสถานสมุดบัญชีนางมาดำก็ได้
อืม
อันนี้ก็เป็น เอาครับติ๊กมาเนาะ
เออพอดีสิมัน
เออ
ยังเหลือสองร้อย
ว่าได้เอาและซองพี่น้อง
ยังเหลือร้อยหนึ่ง
วันวันสอง
ยังอีกหนึ่งร้อยบาทก็จงไว้กินนานตัวพี่บัดนี้นะเออ
ยังอีกหนึ่งร้อยบาทก็รอผักกาดกรอบ เธอสิรอผักกาด
ของ
เออฉันจิรอตัวนี้ฉันจะมาไว้พัดข้าวปุ้น
กรอบ ผักกาดแก้ว
ของของใครอ่ะ
อะไร
ของใคร
อันนี้ของ
ของพี่อามี
พี่อามี่
ของพี่อาร์มี่ใช่ไหม
ใช่ก็เหลืออีกร้อยหนึ่ง
เออ
แล้วก็ยังเหลือของแม่น้องเสืออีกหนึ่งร้อย
จะได้กับขอบใจหลายๆเด้อที่ support ทีมงานของพวกเราที่ซื้อพักพวกเราให้บ่าวอาจจะได้กับขอบมกขอบใจอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
สรุปแล้วออเดอร์ให้สามร้อยเนาะบัดนี้ พออาร์อีกหนึ่งร้อยเจ็ดเย็บเจ็ดสี่
เออว่าเมื่อหมู่บ้านนี้สามร้อย
อืม
หก เออยังอีกสามร้อย
เออ พูดว่าออเดอร์เนาะพี่น้องเนาะ
จะเป็นหกร้อยอีกแล้ว
อะไรพี่น้องเออบอกว่าระยะห่างเปิดผู้ใหม่เขาว่าแกงลายเนาะ
เออ
กสิขอเก็บภาพบรรยากาศตัดผักซาวนี้ที่บ้านบ่าวเอื้อเนาะฝากติดตามคลิปหน้าว่าเฮาสิไปกิน
สบายดีเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อาหารของสูงมันคืออีหยังเนาะพี่จ้า
อาสิไปลินป่าเนาะมื้อนี้เนาะ
สบายดีพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าหน่อยเด้
ว่าเบาอาร์ตเพิ่นไปเบิ้งไว้แล้วเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า
อ
ไปเตรียมพักไปก่อน